สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่ามีงานแฟร์เกิดขึ้นเว้ย รู้สึกว่ามันกลับมาสัก สามซีซั่นหรือเปล่านะสามซีซั่นสองซีซั่นอะไรพวกนี้สองซีซั่นก็น่าจะ สี่สิบสองวันมันก็จะกลับมาทีหนึ่งเฮ้ยก็ก็ดูดีอยู่นะ โชคดีไหมผมว่าตัวนี้มันมีน้ำมันอยู่รวมกันแล้วสองแกลลอนเลยครับ ไปหนึ่ง แกลลอนเปล่าตุ้ม ได้มาหนึ่งแล้ว แปลว่าขาดอีกหนึ่ง โอเคได้สองแกลลอนครับถ้าเป็นอีเวนต์แบบนี้โอเคเรามาถึงงานแฟร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คืองานแฟร์เลเวลสุดท้ายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนงานแฟร์เลเวลแรกและเลเวลสองเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ตุนของไว้ได้นะครับเผื่อว่าเป็นเออเลเวลสองอะไรพวกนี้เอ้ยมัน มันเป็นยังไงมันมันยังไงนะครับก็ตุนของไว้ได้นะครับ ตุนของไว้รอเลยเผื่อว่าเลเวลสองอะไรพวกนี้อ่ะเลเวลสามนะครับ เลเวลสามมันต้องการป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็แล้วก็เจ้ายักษ์เงียบครับโอ้โหไปที่บังเกอร์ครับเพื่อไปเพื่อไปถล่มเอาโอเค นะครับของผมนะครับก็มีคูปองเนี่ยตั้งแต่ครั้งก่อนเลยนะครับแล้วก็ข้าวของเนี่ยก็ยังอยู่เลยนะก็ยัง เอาไม่หมดครับพูดตรงๆเลยว่าเอาไม่หมดนะครับ คือมันมีปัญหาอยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่าของเต็มนะครับในช่วงแรกๆนะครับคูปองตัวนี้เนี่ยมัน มันอาจจะยังได้ของไม่มากนักเพราะว่ามันต้องอัปเกรดอะไรพวกนี้อ่ะมันถึงจะได้ของเยอะอะไรพวกนี้นะครับก็เก็บไว้ได้นะในช่วงแรกอาจจะยัง เก็บเก็บไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวานได้นะครับเออโอ้ยได้ปืนมาสามอัน <laughs> เฮ้ยอิดอิดยี่สิบเลยเหรอ อันนี้ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปตู้ม เก็บเอาปืนก่อนได้สามกระบอก <laughs> ทำไมมันโชคดีขนาดนี้เฮ้ยได้ได้ทีละสามกระบอกเลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงลดลงหน่อยลดลงหน่อยเออ มันสุ่มนะครับบางทีก็ได้ทีละสามทีละสองอะไรพวกนี้บางทีก็ได้ทีละหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ย ซึ่งอันนี้มันง่ายมากนะครับ มันง่ายมากเลยขว้างลูกบอลเนี่ยเนี่ยเราเราขว้างแบบนี้ครับ คือไม่ต้องมองก็ได้อะไม่ต้องมองว่า มันจะโดนไหมหรือว่ายังไงก็ได้ มันจะแพ้เพราะเจ้านี่นี่แหละ เพราะไอ้ ลูกบอลไม่พอนี่แหละ โอเค ตู้ม ตู้ม นัดเดียว โอ้ย แค่นี้ก็ชนะแล้ว <laughs> เฮ้ย มันมันง่ายเกินไปเปล่า อ่า ตรงนี้ก็จะให้เราลาดนะครับ ลาดเพื่อนของเรา เผื่อใครที่ไม่เคยเจออีเวนต์แบบนี้นะครับ อีเวนต์แบบนี้มันให้ลาดค่าเว้ย ตัวละครที่มันช่วยเราเนี่ยมันตีเร็วมากตั้งเท่าไหร่นะครับ มันก็จะลาดเราได้มากเท่านั้นเว้ย โอเคเรียบร้อยชนะ <laughs> เคล็ดลับในเลเวลสามเหรอครับ ก็ตรงนี้เลย ผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามายิงอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกว่ามันได้ เยอะดีนะครับ คะแนนเนี่ยมันลัด เราค่อนข้างยากเลยนะครับ นะครับ ไปหาผู้กระดาษกันดีกว่า ผู้กระดาษในเลเวลสุดท้ายนะครับ มันจะหาได้แล้ว ก็จะมีฟาร์มนะครับ มีเขาบอกว่ามีท่าเรือ แล้วก็มีบังเกอร์ แล้วก็มีสถานีตำรวจนะครับ มาดูซิว่าเจอไหมอ่าโอเคครับ เจอครับ อ่ามันก็จะมี อ่าเจ้าอ้วนชู ชูตัวซีด ปั้งเรียบร้อยได้มาสามแล้วครับ เออ เยี่ยมมาก อ่าไม่มีนะครับ มันมันจะมีอยู่ในห้องนี้อยู่ครับ เนี่ย ห้องนี้เลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีเว้ย โอเค เป้าหมายต่อไปของเราที่นี่ไม่มี ไม่มีเลย สองวันเหมือนกันเลยเหรอ โอ้ สองวันพอดีเป๊ะเลย ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้สามวัน โอเค และสถานที่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสถานที่นี้เลยนะครับ สถานีตำรวจรู้สึกว่าน่าจะหาง่ายที่สุดแล้วนะ ใช่ ใช่ โอเค ไม่เจอครับ เดี๋ยวมันมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ อีกตรงหนึ่งเนี่ย โอเค ในช่วงท้ายนะครับ เราก็จะมารีวิวกันนะครับ ข้าวของที่ได้จากงานแฟร์นั่นเองนะครับ เป็นที่เก็บของแยกชิ้นส่วนนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะทำให้มันยุ่งเหยิงกันนะครับ ยุ่งเหยิงกันเลย โอเค พอเราเข้าแมปมาเว้ย คือของมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ มันอาจจะมีอาวุธบ้าง มีอะไรบ้าง มีอาหารนะครับ คือเข้ามา สมมุติว่าพรมเนี่ย ผมอยู่ตรงนี้แล้วกัน เออ สมมุติว่าเข้ามาแล้วพรมมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้ามา แล้วเรากดใส่ทั้งหมดเลยครับ ส่วนมากเนี่ยจะใส่ทั้งหมด ปั้ง ข้าวของมันก็จะแยกออกให้เลยนะครับ มันแยกออกให้เลย ส่วนตัวนี้เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันกดแยกออกให้เลย ก็เอาง่ายๆนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นส่วนมากก็จะเก็บพวกประมาณนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ถังเชื้อเพลิงนะครับ เออ ถังเชื้อเพลิงมันมีข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องไปหอบถังน้ำมันไปเติมที่เรืออะไรพวกนี้อีกแล้ว ก็เติมเลยที่เรือก็ปึ้งอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาเข้าเอาออกได้นะครับ มันมีคำว่าเทเข้าและเทออกนะครับ อ่ะ เทเข้าก็คือตัวนี้มันมันเหลือนะครับ มันเหลือ เทปึ้ง หมด หมดเลย อ่ะ แล้วจะเทเข้าล่ะ สมมุติว่าผมอยากจะเทเข้าใส่ขวดนะครับ ก็จะมีสักนี่แล้วกัน เทเข้าเนี่ยจะยังไงดี เทเข้าแบบทีเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะเทเข้าแบบทีละหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าทีถ้าเทเข้าหมดทีเดียวเลย ก็กดเทเข้าแบบนี้เลยครับ หมดทีเดียวเลย แต่ว่าถ้าจะเทเข้าแบบทีละเล็กละน้อยนะครับ ก็ทีละหนึ่งอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ก็คือข้อดีของมันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้อาจจะมาเป็นรีวิวแบบสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวมากครับ ก็เก็บข้าวของได้เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย